มาทำความรู้จักกับโจ้กันคนธรรมดาที่อยากสร้างชีวิตที่ไม่ธรรมดา หลายคนอาจเคยรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร หรือยังหาทางของตัวเองไม่เจอ นั่นแหละครับคือสิ่งที่โจ้กำลังเผชิญอยู่คือ โจ้เป็นบัณฑิตใหม่ที่เพิ่งเรียนจบ ด้านรัฐศาสตร์และการบริหารรัฐกิจ แม้เคยทำงานประจำช่วงหนึ่ง แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ทางที่ทำให้มีความสุขจริงๆ ตอนนี้โจ้กำลังค้นหาตัวเอง อยากลองหลายๆ อย่างทั้งทำเพจ ทำคลิป YouTube ลองขายของออนไลน์ศึกษาการลงทุน และมองหางานที่เหมาะกับตัวเอง สิ่งที่โจ้เชื่อคือ เราต้องกล้าลองกล้าล้มเพื่อหาสิ่งที่ใช่ เป้าหมายของเขาคือการมีชีวิตที่มั่นคงและมีอิสระทางการเงิน อยากช่วยเหลือคนอื่น สร้างแรงบันดาลใจ ให้คนที่กำลังสับสนในชีวิตได้ลุกขึ้นมาสู้เหมือนกัน โจ้ไม่ได้อยากเป็นแค่คนธรรมดา แต่อยากสร้างชีวิตที่ตัวเองภูมิใจ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว เขาก็กำลังเดินบนเส้นทางของตัวเองทีละก้าว เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนสู้ๆ ในบนเส้นทางของตัวเองนะครับ สักวันมันต้องเป็นวันของเรา